อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาและพร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำบาปต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เลย นี่ไม่ใช่คำแนะนำของเราที่มีให้แก่เจ้า แต่เป็นคำสั่ง เราได้แบ่งเวลาออกเป็นกลางวันและกลางคืน เพื่อให้เจ้าสามารถรับมือและจัดการกับชีวิตได้ การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า แต่พระคุณของเรานี้มีไว้สำหรับแต่ละวันเท่านั้น ยามที่เจ้ากังวลถึงอนาคต เจ้าก็ได้รวบรวมเอาปัญญาของวันข้างหน้ามาแบกไว้บนไหล่ของเจ้า ทำให้เจ้าต้องเดินโซเซ เพราะความหนักของภาระเหล่านั้นที่เราไม่ได้ให้เจ้าแบกเลย จง จงโยนภาระหนักที่กดดันเจ้าอยู่ทิ้งไปด้วยความไว้วางใจในเราลูกเอ๋ย ความกระวนกระวายมักเข้ามาวนเวียนอยู่ในความคิดของเจ้าเสมอ แต่ความไว้วางใจในเราจะนำเจ้าเข้ามาสู่การสถิตอยู่ด้วยของเรา เมื่อเจ้ายืนยันในความเชื่อของเจ้า โซ่ตรวนแห่งความกังวลที่พันธนาการเจ้าอยู่ ก็จะหลุดออกไปอย่างง่ายดาย ลูกเอ๋ย จงเพลิดเพลินอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเราเสมอ โดยการเชื่อและวางใจในเราในทุกๆเวลา อาเมน ในมัทธิวบทที่ หกข้อสามสิบสี่เพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีความ เดือดร้อนของมันพออยู่แล้ว สดุดีบทที่หกสิบสองข้อแปดประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงเทความในใจของท่านต่อพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย ของเราเซลา สองโครินธ์บทที่ สิบสองข้อเก้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าพระคุณของเรา เพียงพอสำหรับเจ้าเพื่อว่าฤทธิ์อำนาจของเราจะได้ปรากฏเต็มในที่ความอ่อนแอฉะนั้นข้าพเจ้าจึงอวดความอ่อนแอของตนด้วยความยินดีเพื่อฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา โยนรับภาระหนักที่กดดันอยู่ใน พวกเราทุกคน และให้เราทุกคนที่จะเชื่อมั่นในพระองค์ที่พระองค์จะยืนยันใน ความรักที่พระองค์มีต่อพวกเราทุกคนพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงเพลิดเพลินอยู่ในภายใต้การสถิตอยู่กับเราเสมอโดยทางการเชื่อวางใจในเราทุกเวลาขอให้พวกเราทุกคนนั้นเชื่อมั่นในพระองค์ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ลูกทุกคนพึ่งพาพระองค์พระองค์ทรงเป็นที่ที่ใจเราต้องการ เราทุกคนเชื่อในพระองค์พระองค์บันดาลทุกสิ่งที่เกินความเข้าใจของพวกเรา พวกเราขอนมัสการองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเราทุกคนนมัสการองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และไม่มีใครเทียบได้กับพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ไม่มีใครที่จะรักเราเท่าพระองค์และไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือ เอ่อ พวกเราได้นอกจากพระองค์พระองค์ทรงแบกภาระหนักของเราในวันนี้และพรุ่งนี้ที่จะไม่ให้เราเหน็ดเหนื่อยลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์พี่น้องคะขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา ที่จะ ฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคน ลูกทุกคนขอ ฝาก ทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอให้ภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติและภัยจากสงครามสงครามกลางเมือง ที่จะเกิดขึ้นขอให้ยุติลงทั่วโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่จะให้รักใคร่สามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกกันไม่อิจฉาริษยากันไม่คิดร้ายทำสงครามซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าข้าขอปกป้องคุ้มครองประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าให้คนไทยทุกคนรักกันสามัคคีกันไม่อิจฉาริษยาไม่คิดร้าย ทำลายกันทำให้ ประเทศนั้นเกิดความสับสนวุ่นวายและ เป็นช่องทางในการที่จะมีศัตรูเข้ามาลุกลานด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนหรือเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ